อันนี้เป็นช่องพี่เจไดนะคะ
เลย
JediZonza กับ This This D S S D D C
ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำ Grimace Shake นะครับ
Shake
เดี๋ยวจะให้เจไดแนะนำส่วนผสมแรกกันก่อนนะครับ
แต่บอกนะครับเจได
ส่วนผสมคือ
คือ
เอาสายออกก่อนก็ได้ครับ
โอเค อ่ะ
ครับ
พร้อมยังยังพร้อม
พร้อมยังครับวันนี้เราจะมา
เอาแล้ว
อ่ะที่
ทำ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่ง
Grimace Shake อันที่หนึ่งส่วนผสม
Grimace Shake
เย่
อันที่หนึ่งบลูเบอรี่
บลูเบอรี่
มาส่วนผสม
อันที่สองซอสสตรอเบอรี่
ซอสสตรอเบอรี่
ส่วนที่สามนม
milk
ไอติมอันที่สี่วานิลาไอศครีม
วานิลาไอศครีม
และส่วนผสมสุดท้ายนะครับก็คือวิปคร
ส่วนที่ห้าวิปครีม
เย้
ีม เอาไว้ตกแต่งนะครับ
ไม่มีแบน และอันสุดท้ายก็คือ
เครื่องปั่นนะครับ
ไม่พี่แปดไม่พี่แปด
เครื่องปั่นโอเค
ไม่พี่แปด
วันนี้วันนี้จะมีทั้ง
เงียบสิ
JediZonza ดิสดิสแล้วก็น้องเคเค
น้อง จริงๆจะเรียกว่า
น้องของเขาครับ
อ๋อจริงๆเรียกว่าเคโรโรเลยก็ได้นะครับ
น้องของดิสดิสครับเอาเคโลโบ
เคโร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 
จะ เคโรโรอ๋อเคโรโรกบมาเหรอ
ครับ
โอเค
กบเคโรโร
มาร่วมกันทำอะไรนะลูก
Grimace Shake
Grimace Shake
ดูมิลเชคโอเค
แต่ภาวนาไว้ก่อนว่าอย่าตาย
อย่าตายใช่เรา
อย่าตายเด็ดขาดนะครับ
เราเราอยู่เมืองไทยคงจะไม่ตายหรอกเนาะเรา
ใช่เราไม่ตายหรอกไม่มีวันตายก็คนแล้วมันอืดนะ
อ๋อ อ ร่อย
ก็ตายมันอืดอะ
แบบดุดันไม่เกรงใจใคร
อ่ะ
ขั้น
คือ
ขั้นตอนที่หนึ่งคือยังไงอ่ะ
ขั้นตอน ใส่บลูเบอรี่
มา
ใส่ใส่เยอะไหม
ใส่เลยเดี๋ยวผมปั่นเอง
หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องล้างไหมลูก
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ล้างเรียบร้อย
อ่าล้างเรียบร้อยเหรอลูก
อ่ะเปิดค่อยๆเปิด
ล้างเรียบร้อยยังบรรจุกล่อง
ค่อยๆเปิดมาเดี๋ยวผมเปิดให้
เปิดไงอ่ะ
นี่นี่
เทเทใส่เลยครับ
อ่ะเท่
อ่ะเทเลยเทเลยเทใส่เครื่องปั่น
เทเลยเหรอลูกอ๋อเทใส่เครื่องปั่นครับนี่ครับ
พอไหมอ่ะ พอไหม
เราใส่
ใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลย
หมดเลยนะ
ไม่ไม่
แน่ใจนะ
มันมันแบ่งลูกมันมันไม่
ใส่หมดเลยเหรอได้
ไม่หมดลูกไม่หมด
เดี๋ยวต่อไปใส่ไอติม
ใช่
ไอติมสองช้อน
ได้เห็นเขา ได้เห็น
ใส่ไอติม
ได้เห็นเขาใส่หมดเลยนะ
ใส่ไอติมสองช้อนครับ
ไอติมสองช้อนครับผม
เขาใส่อันนั้นก็ลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอป่ะงั้นทำอีกแก้วหนึ่งก็ได้
ไอติมสามช้อนสิครับไอติมสามช้อนครับ
ไม่แน่ใจ
สองช้อนสองช้อนพอสองช้อนพอสองช้อน
สองช้อนนะสองช้อน
ไอติมสองช้อนเหรอ
สองช้อน
โอเค
ไม่ชอบเปล่า
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้อันเดียวก็พอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละหั่นครึ่งเข้ามาเลยครับหั่นครึ่งเข้ามาเลย
อ่ะอ่ะอันเดียว
อ่า
พอแล้วครับ
อ่
อันเดียวพออันเดียวพอ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
า
อันเดียวพอถ้าแบบนี้ต่อไปก็ใส่นม
โอเคครับ
ต้องสองอันไม่ใช่เหรอ
ใส่นมครับ
ใส่นมครับ
สองอัน
ไม่อันเดียวพอแล้ว
ไม่ไม่อันเดียวก่อนลูก
อย่าเยอะ
ใส่นมแล้วก็ใส่ฟิตติโบไม่ใช่
ไม่ก็มัน มันหายไปเท่าไหร่แล้ว
นี่เขาใส่เยอะเลยมากเลยนะ
หายไปหนึ่งล้าน
ไม่อีกแก้วหนึ่งไงลูกอีกแก้วหนึ่ง
เอาอีกแก้วหนึ่ง
อ๋อ
เออ
อันนี้คือนมใส่เลยอ่ะจะใครเป็นคนเทอ่ะ
ใส่เท่าไหร่ลูกใครเท
เรียน
ใส่เลยเจไดใส่
อาจะได้เทครับ
ประมาณไหนจะได้
เลย
ผมยังไม่ได้ใส่เลย
ประประมาณนี้แหละเนาะพอแล้วพอแล้วเออ
พอแล้วเดี๋ยวว่าอีกแก้วหนึ่งนะลูก
แล้วก็ซอสสตรอเบอรี่
ใส่รวมกันไปเลยเหรอลูก
ใช่
ใช่
แต่วิปครีมไม่อย่าเพิ่งใส่นะครับเดี๋ยววิปครีมเอาออกไปก่อน
อ๋อนี่ต้องใส่รวมกันเลยวิปครีมอย่าเพิ่งใส่ โอเค
ใช่ ต้องใส่แก้วก่อนแล้วก็ค่อยใส่วิปครีม
no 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 no
อ๋อยังไม่ได้
อ่ะ มันยังไม่เปิด
อันนี้อันนี้ไม่ใช่มุกนะครับ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ไม่ใช่มุกนะไฟฟ้านะครับ อ่า เจไดบีบอย่าหยิบอย่าบีบเยอะ
ว้าว ซอสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ซอส
strawberry sauce and
อ่าใส่เท่านี้เองเหรอครับ
จากนั้น blank shake
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับนี่ก็ปิดฝา
โอเค มา
จากนั้น shake
นะครับ เตรียมทำมิลเชคนะ
เดี๋ยว
ready
ครับ
to make a
เอาเลย
อ่ะจะได้มาหมุน
Grimace shake.
จะได้มาหมุนหรือพี่เค
หมุนแล้วมองกล้องนะ
หมุน
เค
ตอนนี้เราหมุนกันเลยนะครับ
พี่ดีดีมาหมุน คุณสามคน
Three, two, one, go.
โอ้โหชัดเจนเลย อีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
โอ้สีคล้ายเลยอะ
แก้วมาเอาแก้วมา
แก้มา
แก้วแก้วแก้ว
แก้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 
เอ๊ะ
มา
มา
แก้วแก้วแมคโดนัลด์
ใส่นะครับ
ตอนนี้นะครับแล้วก็หาแก้อยู่
อ่าตอนนี้ โอเคได้แก้วแล้วค้รับ
โอ Grimace Shake ก็จะประมาณนี้แหละครับ
มาเดี๋ยวมาเทให้
โอเค
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
มันมันไม่ใช่เค้กอะมันเป็นน้ำเลยอะ
ก็ไม่ได้ใส่น้ำแข็งไงลูกมันก็เลย
เออแบบ ใส่น้ำแข็งไหมเออต้องใส่น้ำแข็งหน่อยนึง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่
โอเคโอเค
ต้องใส่มันต้องใส่ปะ
เอาละครับลิ้นแล้วครับโอ้แบ่งให้ได้สามแก้วปะ
ไม่ต้องใส่แล้วแหละ
อืม
กรุณากรุณาแบ่งให้ได้สามแก้ว
โอเค
มันไม่มันไม่ทันแล้วอ่ะมัน
เออป้า
โอ้
แบ่งให้ได้สามแก้ว
มันต้องใส่วิปครีมด้วยแล้วใส่น้ำแข็งด้วยไม่ใช่เหรอ
แบ่งไปใช่แบ่งไปให้ได้สามแก้วสามแก้วแบ่งกันปะไม่งั้นเอาสองแก้วพอเอางั้นเอาสองแก้วพอ
มันต้องใส่น้ำแข็งนะครับ
ให้พี่เคเคกินกับดีดีเอ้ยกินกับ
เออกินกับ
ผมกินกับพี่ดีๆ
กินกับดีๆ
โอเค
โอ้โห
จริงๆมันต้องใส่น้ำแข็งไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาอยากเนี่ย
มันมันจะได้แบบเป็นสมูทตี้อ่ะ
ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ไม่
เขาเอาเท่านี้ก็ ไม่เป็นไร
Grimace Shake ไม่ใช่สมูทตี้ครับ
อ้าวเหรอ
อ่า
โอเค
ทำไมไม่ใส่น้ำ
ไม่เช็ค
เดี๋ยวเขย่าเขย่าก่อน
แข็ง
อ๋อใช่
ขยับก่อนลูก นี่ครับป้ามา
อ่า
conduct ครับ อะไรที่ไม่เกี่ยวเอาออกด้วยครับเราจะได้ถ่ายตอนที่มันอ่ามีอันนี้นะคะ
ดูสิ อืมไม่เช็ค
ว้าว Grimace Shake
อืม
เจ้าแป๊บนึงแป๊บนึง
แข็งระวังระวังนั่นน่ะ
เจ้าช่วยเดด้วยเถิด
มันมันแข็ง ช่วยกัน
ชื่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หน้าตาเหมือนเด็ก
ผมยังไม่ลองเลย
อ่ะ
โอเคให้เคเคให้ดีๆลองครับดีๆลองครับ
อันนี้
กด ระวังโดนแก้ว
อุ๊บ
แข็งหน่อยนึง
แข็งหน่อย
ไม่แข็ง <laughs> กดไม่ไหวหรอกนี้
มันแข็งดีๆมันกดไม่ไหวลูกให้ให้ให้น้ำเม่นทำให้
ได้นะ
โอเคครับ
เออเห็นไหมมันต้องใช้แรงลูก
เรา จะไปเอาเอาหลอดมา
เอาหลอดครับ
หลอดหลอด
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าหยิบหลอดให้
เดี๋ยวเรา
จะได้หยิบไม่ถึงลูก
โอเค
โอเคได้แล้ว
นี่คือ
ได้แล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็คือ
ไหน
Grimace Shake
Grimace Shake
หยุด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 
อาจะได้ถือบ้างสิลูกจะได้ถือบ้างสิลูกจะได้ถือ
Grimace Shake กินแล้วตาย
ไม่เช็คก่อนลูก
จากล่าสุดเขาจะ
นี่โอเค
สีเหมือนมาก
สีเหมือนมากเลย
อ่ะ พร้อมกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันกันนะ
กินพร้อมกัน
ผมชิมกับพี่ดีนะ
ครับ
อ่ะโอเคอ่ะ
อ่าสอง
อัน
เจ๊นะ
สาม
นี้ของใดอันนี้ของใด
อ่ะเดี๋ยวโอเคอ่ะขยับอ่ะลองชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสอง
สองสาม Happy birthday
เลิศเลย
Grimace
Grimace
ฉันรักนายนะเพื่อน
Shake
อ้า
อุ้ย อร่อยนะครับ
วอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับมาก
อืม
ว้า
เลยครับ
ว
เป็นไงดีดี
อืม
อร่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
กินแล้วเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับ
มันก็รู้สึกแสบคออยู่บ้างนะครับ
เฮ้ยมันแสบคอได้ไงเฮ้ยเป็นไปได้ไง
ไหน
เฮ้ยไม่นะ อันนี้ this is Thailand มันไม่มีทาง
อู้แสบคอ
มันไม่มีทางที่จะมาทำอย่างนี้
มันแสบคออ่ะ
ไม่
ไม่เห็นแสบเลย
โอ้นี่เห็นไหมเคเคบอก
เออ
มันเกิด
ไม่แสบเลยมันเกิดขึ้นที่นี่ไม่ได้
เออ
ไม่แต่แต่
ไม่
โอ้ เฮ้ยโอ้โห
มีแต่กินมิเชค
Help me เออเออ เออ ไปกันหมด
โอ้โอ้ my god oh my god oh my god.